สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี พอตอของลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ได้ไปฟังบอสนาทีมานะคะ ก็ได้ข่าวว่ามีคนโกหกอีกแล้ว ได้ข่าวว่ามีคนโกหกข้างในอะค่ะ พูดไม่เป็นความจริงนะคะ เอฟ ซี โกหกตอแหลคือเกานะคะ ไม่รู้ว่าใครนะคะ สงสัยจะเป็นนางมารร้ายปากดำๆนะคะนะ นางมารร้ายปากดำๆ เพราะว่าอีคนนี้มันไม่ค่อยพูดความจริงหรอกนะคะ เอฟ ซี นะ โกหกตลอดนะคะ อ่ะ เขาก็รู้อยู่แล้วนะคะว่า วิธีสู้กัน เขาก็ต้องสู้กันด้วยหลักฐาน ถูกไหมคะ เอฟ ซี เออ พยานอะไรของลุงพลก็มี พยานเขาไม่มานั่งโกหกหรอกค่ะ มีแต่อีปากดำนั่นแหละค่ะ ชอบโกหกให้การเท็จ ถ้าเกิดว่าให้การเท็จมากๆ ระวังนะปากดำนะ ถ้ามึงให้การเท็จมากๆอ่ะ ระวังติดคดีนะคะ คดีอะไรนะ คดีดาวอังคาร จะบอกให้นะ เวลาพูดอ่ะ ต้องพูดความจริง สู้ด้วยหลักฐานสิจ๊ะ ปากดำ ไม่ใช่โกหกมดเท็จ เหมือนที่โกหกที่ใส่ร้ายลุงกับป้า ทุกวันนี้นะ เป็นยังไงล่ะ อุ้ย ได้ข่าวว่า ขี่รถบื้นออกมาเลยเหรอ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้ยไม่ถูกใจอ่ะ นะ คำตอบที่ได้รับมาไม่ถูกใจเลยวันนี้ รู้สึกไม่พอใจนะ พอไม่พอใจก็ไปเขียนก่อนนะคะ เอฟ ซี เขาบอกว่ามุกดาหารมีแต่น้ำโขง ฉะไหนแม่นวลอนงพาฉันไปลงทะเลพะนา ใครก็ไม่รู้นะคะ เกือบจะลงทะเลแล้วนะ ตามปากเลย ระวังจะลงทะเลนะ ลงไปแล้วเนี่ย มีแต่น้ำเค็มนะคะ ทะเลมันเค็ม ไม่ใช่ทะเลเย็นเจี๊ยบนะ มันเค็มมันมีแต่เกลือ เข้าใจหรือเปล่า สิ่งที่พูดมาเนี่ย รู้นะหมายความว่ายังไงอ่ะ อุ๊ย ไม่รอดแน่เลยอ่ะ จริงปะ เป็นไงล่ะ วันนี้ได้ข่าวว่าพูดก็ไม่ตรงนะคะ ให้การเท็จ ให้การเท็จแล้วผิดนะ จะบอกให้ คำพูดที่พูดออกมาเนี่ย เห็นไปว่าลุงพลป้าแตนเนี่ยว่าจริง พูดจาไม่ตรง พูดก็ผิดไทม์ไลน์ก็พูดไม่ตรงไทม์ไลน์อย่างนั้นอย่างนี้ ในศาลเขาไม่ได้คิดแค่ไทม์ไลน์นะจ๊ะ เขาคิดทุกอย่างนะคะ จะบอกให้ แต่เพราะว่ามันไม่มีคนเห็นไงว่ามีคนอุ้มน้องผลไม้ไปทำร้าย ทำลาย หรือว่าไปฆ่า กล้องวงจรปิดก็ไม่มี เห็นไหมนะ น้องอะไรนะ เนี่ยที่ออกข่าวเนี่ย อันนั้นเขามีกล้องวงจรปิด อันนั้นจับได้คาหนังคาเขาเลย นี่ แต่ลุงพลไม่มีนะจ๊ะ จะบอกให้อีปากดำนะ อย่าลืมนะ ไปให้การเท็จในศาลน่ะ ระวังนะจ๊ะ เออระวังนะได้ข่าวว่าอุ๊ยสั่นเลยเหรออยู่ในนั้นน่ะสั่นริกละลีเลยเหรอตอบไม่ตรงประเด็นเลยอะนะโอ้โหเขาถามอีกอย่างก็ตอบอีกอย่างนึงอะจริงหรือเปล่าอะอุ๊ยตายแล้วตายแล้วจริงเหรอคะปากดำขานะระวังนะ ให้การเท็จอ่ะมีความผิดมากมายเลยจะบอกให้ นะคนเรานะทำอะไรอ่ะก็ต้องยอมรับความจริง นะ หลักฐานไม่มีลุงพลเขาไม่มีหลักฐานอะไรเลยสักอย่างไม่มีข้อมูลอะไรยืนยันได้เลยอ่ะพยานหลักฐานก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี คนบางคนอาจจะเดินลงไปในทะเลก็ได้เพราะว่า ทำอะไรลุงพลไม่ได้เพราะว่าลุงพลไม่ใช่ผู้ร้าย ก็คือว่าตัวของมึงนั่นแหละไปใส่ร้ายเขา คนที่เขาทำความดี เขาก็ต้องได้รับสิ่งที่ดีๆ นะให้มึงกล่าวร้ายเขาเท่าไหร่เนี่ย ถ้าหลักฐานไม่เพียงพอมึงก็กล่าวร้ายเขาไม่ได้อีปากดำกูจะบอกให้ เป็นยังไงล่ะถ้าเกิดว่าคดียกฟ้องมาเนี่ย นะ ถ้าคดีลุงพลยกฟ้องมาเนี่ยระวังนะ ระวังจะผิดในการ ให้การเท็จต่อศาลนะจะบอกให้จริงหรือไม่คะ เอฟ ซี ให้การเท็จนะคะจะบอกให้นะคะปากดำขา อย่าปลอบใจตัวเองสิโอ้เห็นเอาออกมาปลอบใจตัวเองทำใจไว้บ้างนะโอ้ยนี่ปลอบใจตัวเองเหรอเห็นพูดคำว่าทำใจไว้บ้างนะ จริงเหรอใครทำใจเหรอตัวเองใช่ไหม นี่ที่พูดเนี่ยพูดให้กับตัวเองใช่ปะ อย่าเป็นไอ้นี่สิเด็กเลี้ยงแกะเหมือนไอ้หน้ากระหลอยแตดสิ ไอ้หน้ากระหลอยแตดอ่ะมันเด็กเลี้ยงแกะ นะอย่าไปเหมือนน้องตัวเองนะน้องตัวเองก็เด็กเลี้ยงแกะแล้วเนี่ยและและพี่สาวตัวพี่สาวไอ้หน้ากระหลอยแตดก็จะเป็นเด็กเลี้ยงแกะอีก นะคะนะคะได้ยินไหมคะปากดำขา นะคนเราเนี่ย มันต้องสู้ด้วยหลักฐาน นะสู้ด้วยพยานที่เห็นจริงๆว่าลุงพลทำอะไรบ้าง อันนี้พยานก็ไม่มีมีแต่พยานโกหกมดเท็จตอแหล พยานที่ออกมาพูดเนี่ยพยานฝั่งอะไรนะฝั่งอีปักดำอะจริงหรือเปล่าคะ เอฟ ซี ให้การเท็จเหรอมึงอ่ะบอกให้ ให้การเท็จมากๆอ่ะโอ้โห ตายค่ะ ยอมจำนนฟ้าดินได้แล้วเพราะอะไรรู้ไหมคะ เอฟ ซี สังคมเขารู้หมดแล้วนะสังคมเขารู้ความจริงหมดแล้วล่ะว่าตอนนี้อะไรคืออะไร ทุกวันนี้นะคะ เอฟ ซี ไปดูได้เลยนะคะแต่ละช่องแต่ละช่องที่เคยด่าลุงพลด่าป้าแตนเนี่ยเดี๋ยวนี้เริ่มที่จะไม่ด่าแล้วนะคะเริ่มที่จะเข้าใจหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าลุงพลเขาไม่มีพยานหลักฐานอะไรเลย พวกมันก็ไม่ได้มีพยานหลักฐานมีแต่คำพูด คนเราเนี่ยถ้ามันมีพยานหลักฐานจริงๆอ่ะป่านนี้ลุงพลไม่สามารถที่จะจำนนฟ้าดินได้แล้วนะคะถูกตำรวจจับไปพิพากษาเรียบร้อยแล้วว่าลุงพลผิดแต่อันนี้คือพยานหลักฐานก็ไม่มีมีแต่คำโกหกของอีปากดำนะคะนะหลักฐานโกหกเนี่ยระวังเถอะโกหกมากๆเนี่ยนะระวังโกหกมากมากๆนะระวังจะผิดนะจะผิดนะให้การเท็จต่อศาลนะคุณจะบอกให้อ่าถูกไหมคะ เอฟ ซี นะโกหกทุกเรื่องพยายามจะใส่ร้ายทุกเรื่องไม่เห็นลุงพลก็เป็นอะไรเลยวันนี้ยิ้มปากบานยิ้มล่าลือลาลื่นกับป้าแตนหยอกล้อกันอย่างมีความสุขโอ้โหให้คนบางคนรู้สึกแบบว่าอุ๊ยอิจฉาริษยาหรือเปล่าที่ลุงพลกับป้าแตนหยอกล้อกันเนี่ยกูถามหน่อยสิปากดำฮะอิจฉาไหมอะนะเขามีความสุขไงเขาเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกอะ เอฟ ซี พูดในสิ่งที่อยากจะพูดที่มันอึดอัดอยู่ในหัวใจเนี่ยพอพูดเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะพอพูดไปแล้วปุ๊บเนี่ยเออโล่งนะมีความรู้สึกว่าเราพูดไปแล้วเนี่ยเราสบายใจในสิ่งที่เราอัดอั้นไว้ในสิ่งที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยในความรู้สึกของเราเนี่ยเราก็อยากจะอธิบายให้ศาลฟังเราอยากจะพูดให้ศาลฟังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมามันเป็นแบบนี้แบบนี้แต่แปลกนะคะเปล่านะคะอีปากดำนะคะไปให้การเท็จด้วยนะคะให้การเท็จไม่ตรงข้อมูลเก่าๆที่มันเคยให้นะคะได้ข่าวมาเฉยๆนะดาวอังคารบอกมาถูกไหมคะ เอฟ ซี นะคะวันนี้นะคะท่านทนายบอกว่าทนายปานว่าอะไรนะคะวันนี้มีอะไรบ้างวันนี้นะคะวันนี้ทนายปานนะคะบอกว่ามีแต่น้ำฝนนะคะเย็นชื่นฉ่ำสบายใจสบายใจนะคะถูกไหมคะเห็นไหมคะ เอฟ ซี แสดงว่ามีแต่สิ่งดีๆมีแต่น้ำฝนมีแต่ความชุ่มชื่นนะคะไม่มีอะไรที่จะผ่านไปไม่ได้นะคะเราก็ให้กำลังใจลุงพลนะคะ เอฟ ซี ส่งกำลังใจให้กับลุงพลนะคะคนที่ทำผิดน่ะมันหนีไม่พ้นหรอกนะคะไอ้แล้วไอ้คนที่ให้การเท็จนะคะมันก็หนีไม่พ้นอยู่ดีนะคะแล้วมันจะมีตาบาปของมันตัวของมันเองอีปากดำเนี่ยจะติดตัวมันตลอดชีวิตนะคะจะมีตาบาปติดตัวมันตลอดชีวิตเพราะอะไรรู้ไหมใส่ร้ายป้ายสีคนพี่เดี่ยวก็ใส่ร้ายพี่เดี่ยวใส่ร้ายลุงพลอีกเห็นไหมคะใส่ร้ายลุงพลกับป้าแตนอีกหาว่าแบกลูกตัวเองนะไปทำร้ายทำลายเนี่ยคิดเอาแค่นี้แล้วกันนะคะ คือ ความผิดของมันน่ะมันก็คือคิดอยู่ในหัวใจของมันแหละ กูใส่ร้ายกูใส่ร้ายพี่กูกูใส่ร้ายพี่กูอันนี้ข้างในใจมันนะ ถูกไหมคะ เอฟ ซี กูใส่ร้ายพี่กูกูใส่ร้ายพี่กูบาปอันนั้นแหละระวังนะมันจะคืนสนองมึงปากดำ ชีวิตของมึงก็จะไม่มีความสุขตลอดชีวิตหรอกเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมึงได้ใส่ร้ายเขาไปแล้ว ใส่ร้ายใครบ้างที่อยู่รอบข้างมึง พี่สาวมึงก็เหมือนแม่คนที่สองของมึงเขาไม่เคยว่าอะไรมึงเลยนะป้าแตนนะ มีแต่สิ่งดีๆให้กับมึง แต่พวกมึงพยายามบอกว่ามีสิ่งดีๆให้ครอบครัวตรงไหน ป้าแตนกับลุงพลมีสิ่งดีๆให้กับครอบครัวตรงไหน ไอ้หน้ากระลอยหมอยก็บอกว่า ลุงพลทำอะไร ให้กับครอบครัวบ้าง คนอย่างมึงมันคิดไม่เป็นหรอกไอ้หน้ากระลอยแตกนะแล้วก็อีปากดำ พวกมึงนะ่ะมันอคติอกุศล มันก็เลยคิดในสิ่งดีๆกับเขาไม่เป็นคิดได้อย่างเดียวก็คือความเลวของพวกมึงนั่นแหละ ถูกไหมคะ เอฟ ซี ก็ขอให้ลุงพลผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ เอฟ ซี ช่วยกันนะคะให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนนะคะให้ผ่านไปด้วยดีนะคะ นะคะและอย่าลืมสนับสนุนสินค้าลุงพลด้วยนะคะ เอฟ ซี ช่วยกันนะคะจะได้เอาเงินมาต่อสู้คดีความนะคะให้จบสิ้นสักทีหนึ่งพวกเราจะได้มีความสุขจะได้ไม่ต้องมานั่งด่าไอ้พวกเปรตนะคะนะพวกเราจะได้หยุดด่าสักทีนะคะก็จะทำในแนวสิ่งดีๆให้กับลุงพลป้าแตนนะคะช่วยลุงพลป้าแตนสนับสนุนขายสินค้านะคะแต่ไอ้พวกเปรตเข้ามาเราก็ฟาดมันเหมือนเดิมนะคะถ้ามันจะฟาเข้ามาอีกหลังจากคดียกฟ้องแล้วเนี่ยยังมีพวกเปรตมาวุ่นวายอย่างเงี้ยเราก็ฟาดต่อนะคะ เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนและก็ทีมทนายความขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณ เอฟ ซี พอตอด้วยค่ะ